ทำค่ะ เดี๋ยวบอกแบบปิง
ไม่เอา
อย่ามาแกล้งโกปิกได้ไหมโกปิกจะไปทำงาน ถ่ายเนี่ยโกปิกก็ถ่ายฟ้องมามาว่าใบชาแกล้งโกปิก ใบชา
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ต้องมาแกล้งดิ
แค่กอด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 ไม่ได้แกล้งจริง อืมกอดจริง เห็นไหมไม่ทำอะไรเลย
ก็ถ้าเกิดโกปิกปิดคลิปนะใบชาก็จะมาตีโกปิกอยู่นั่นน่ะ โอ๊ย ใบชา